มาลองดูกันค่ะว่าคุณเป็นคนคิดลบมากแค่ไหน ยกนิ้วขึ้นมานะคะ เอานิ้วลง ถ้าเวลาเจอปัญหาแล้วคุณมักจะบอกกับตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่ง ฉันสู้เขาไม่ได้ เอานิ้วลง ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอปัญหาแล้ว โทษคนอื่นก่อน เพราะไอ้คนนั้นแหละที่ทำให้ฉันเป็นแบบนี้ เพราะไอ้คนนี้แหละที่ทำให้ฉันเป็นแบบนั้น เอานิ้วลงค่ะ ถ้าเวลาที่ใครมาพูดไม่ดีกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่จริง คุณจะเอามาคิดวนในหัวเอาออกจากตัวเองไม่ได้ เอานิ้วลงค่ะ ถ้าคุณเป็นคนที่เมื่อทำอะไรพลาดแล้ว ย้ำซ้ำเติมตัวเอง ฉันโง่ ฉันพลาดไปแล้ว ฉันแย่ ฉันห่วย และเอานิ้วลงค่ะ ถ้าเวลาใครได้ดี แล้วคุณมักจะเอามากดตัวเอง โหเขาเก่งเนอะ ฉันมันโง่ ฉันสู้เขาไม่ได้ ฉันคงทำแบบเขาไม่ได้หรอก ทั้งหมดทั้งมวลแก้ง่ายมากเลยค่ะ ก็แค่ทำตรงกันข้ามค่ะ เป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเอง พูดดีๆให้กับตัวเอง เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง เราก็จะไม่กลายเป็นคนคิดลบนะคะ